สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมต้าล่าเป้าทานี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันในช่วงเวลาปกติแต่ช่วงนี้เราเจอกันเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับติดช่วงเทศกาลโควิด สิบเก้า ครับวันนี้มีฟุตบอลมาจากเยอรมันสามคู่เลยโดยหนึ่งคู่เนี่ยจะมาจากลีกาสองกับอีกสองคู่จะมาจากบุนเดสลีกานะครับดูคู่แรกไปที่ลีกาสองกันก่อนในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับเราไปดูกอยเทอร์เฟิร์สครับทีมอันดับห้าวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฮัมบรูคทีมอันดับสามนะครับเดี๋ยวเจอมาเกมล่าสุดเป็นฮัมบรูคเอาชนะสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับกรอยเทอร์เฟิร์สเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับล่าสุดเสมอทางโฮลสไตน์เคียวมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางฮัมบรูกเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดเอาชนะยันเรเคนบรูกมาสองประตูต่อศูนย์นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับกรอยเทอร์เฟิร์สเนี่ยตรงกลางจะมีทางพอลเซกินนะฮะโดยหน้าเป้าจะใช้เป็นทางฮาวาดนิวเซนครับส่วนทางฮัมบรูกเนี่ยจะมีทางอารอนฮันตรงกลางครับโดยหน้าเป้าจะเป็นมาตินฮานิกครับคือต้องบอกก่อนจะเบรกโควิดไปเนี่ยกรอยเทอร์เฟิร์สผลงานค่อนข้างดีนะครับไม่แพ้ใครมาสามเกมติดๆแต่พวกเขาเนี่ยเหมือนจะแพ้ทางทางฮัมบรูก เพราะว่าเจอกันมาเจ็ดเกมหลังเนี่ยเอาชนะฮัมบรูกไม่ได้เลยนะฮะส่วนฮัมบรูกเนี่ยต้องการเน้นผลครับต้องการจะลุ้นเลื่อนชั้นไปในซีซั่นหน้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เน้นเต็มที่แน่นอนผมมองว่าฮัมบรูกดีพอจะบุกมาชนะกรอยเทอร์เฟิร์สได้ถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองมาที่เวลาสองทุ่มครึ่งเราย้ายวิกมาที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันนะครับเราไปดูแพะบ้าครับโคโลนทีมอันดับสิบจะเปิดบ้านเจอกับไมซ์ทีมอันดับสิบห้านะฮะโดยเชิงมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นไมซ์เอาชนะสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับโคโลนเนี่ยชนะสามแพ้สองครับล่าสุดแพ้กับทางโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคมาสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางไมซ์เนี่ย ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับล่าสุดเสมอทางดุสเซลดอฟมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับโคโลนเนี่ยตรงกลางจะมีทางโยนัสเฮกเตอร์ครับโดยหน้าเป้าจะห้อยเป็นทางจอห์นกอร์โดบาเอาไว้นะฮะส่วนไมซ์เนี่ยตรงกลางเนี่ยจะมีทางโรบินไคซัน ประสานงานกับทางอดัมสไลน์ในเกมรุกนะครับ คุณต้องบอกว่าโคโลนเนี่ยเล่นในบ้านแต่ดูไม่ได้เปรียบอะไรเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยไร้เสียงเชียร์แถมว่าน่าจะสนิมเกาะอยู่เต็มไปหมดเลยสำหรับทีมของพวกเขานะส่วนทางไมซ์เนี่ยอันดับต่ำกว่าแต่ช่วงหลังในผลงานค่อนข้างดีและที่สำคัญเนี่ยพวกเขาไม่กลัวเจอกันมาสามเกมหลังเนี่ยพวกเขาไม่มีแพ้โคโลนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าคู่นี้ดูจากอัตราเสาไฟฟ้าแล้วเนี่ยไมซ์ไม่น่าจะถึงแพ้ครับผมมองว่าคู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายมาที่คู่ใหญ่หน่อยแล้วกันนะครับในเวลาห้าทุ่มตรงครับไปดูอูนิออนเบอร์ลินนะฮะทีมอันดับสิบสองมันจะเปิดบ้านเจอกับทางไบเยิร์นมิวนิกทีมจ่าฝูงโดยเจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นไบเยิร์นมิวนิกเอาชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับอูนิออนเบอร์ลินเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับล่าสุดแพ้กับทางไฟรบวกมาสามประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยสุดยอดเลยนะฮะชนะมาห้าเกมรวดนะฮะล่าสุดเอาชนะเอาส์บวกมาสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ อูนิออนเบอร์ลินเนี่ยตรงกลางจะมีทางคริสเตียนเกนเนอร์ครับโดยหน้าเป้าจะห้อยเป็นทางเซบาสเตียนแอนเดอร์สันเอาไว้นะฮะส่วนทางไบเยิร์นเนี่ย ตรงกลางจะมีทางโทมัสมูเลอร์แล้วข้างหน้าเป้าเนี่ยกลับมาแล้วครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้วันนี้น่าจะ comeback กลับมา ตะลุยใส่ทางยูเนียนเบอร์ลินแน่นอนนะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้ครับยูเนียนเบอร์ลินแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่เพราะเขาไม่มีโค้ชนะครับโดนกักตัวจากการไปฝืนกฎระเบียบนะทำให้วันนี้ไม่ได้มาคุมทีมกลางสนาม แล้วก็โอ้โหดูแล้วพวกเขาเล่นในบ้านแต่เป็นรองแทบจะทุกด้านเลย เพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกวันนี้แม้จะไม่ค่อยเต็มร้อยแต่ว่าน่าจะไม่มีปัญหาครับแล้วก็ผมมองว่าคู่นี้น่าจะซื้อลูกแรกครับผมมองว่าบาเยิร์นมิวนิกถ้ามาเร็วประตูแรกมาเร็วเนี่ยมีไหลแน่นอนเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าบาเยิร์นมิวนิกดีพอจะบุกมาชนะยูเนียนเบอร์ลินได้ถึงบ้านสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับสรุปตาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับลีกาสองเยอรมันเนี่ยกรอยเทอร์เฟือร์สครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางฮัมบูร์ก หนึ่งสอง ครับคู่ที่สองในบุนเดสลีกาเนี่ย เอฟ ซี โคโลนครับกับทางไมนซ์จะเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับยูเนียนเบอร์ลินครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางไบเยิร์นมิวนิกหนึ่งประตูต่อสี่ครับอย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันเนี่ยก็ add ไลน์มาที่แหลดลิชคิดลิชนะครับขึ้นอยู่ข้างล่างเนี่ยนะฮะบอกกันทุกวันนะครับรับรองว่ามีอะไรอัปเดตให้คุณสนุกได้ทุกวันนะฮะวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีและอย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะฮะใส่หน้ากากอนามัยเวลาออกข้างนอกแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ